สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านคะ คลิปนี้เรามาเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลังเกี่ยวกับจักระของเรา สามารถช่วยให้เราพบรักแท้ได้อย่างไร สำหรับหลายๆคนที่พยายามไขความสงสัยว่า เป็นเวลาหลายปีที่เราประมวลผลปัญหา แม่และพ่อของเราอย่างมีเหตุผล และวิธีที่พวกเขาแสดงออกมาในความสัมพันธ์เชิงลบให้กับตัวเราตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ ด้วยการประมวลผลทั้งหมดนั้น เราไม่รู้ว่าขยะที่เติบโตขึ้นจากระบบครอบครัวของเรานั้น ยังคงอยู่ในร่างกาย พลังงานของเราและในจักระของเรา และเราจะปลดปล่อยวิวัฒนาการการเกิดขึ้น เมื่อเราจะเรียนรู้ที่จะล้างพลังงานทางอารมณ์และเข้าใจว่าจักระแต่ละตัวของเราส่งผลต่อความสามารถในการค้นหาคนที่ใช่ของเราได้อย่างไร เราลองไปรับฟังคลิปเสียงนี้สำหรับคนโสดกันดีกว่าค่ะว่าเราจะปลดปล่อยพลังงานเชิงลบจากรหัสบุรพกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ของเราได้อย่างไร เพื่อเข้าใจความหมายของจักระทั้ง7จุดในการพบรักแท้สำหรับใครหลายๆคนที่ยังต้องการมีคู่ครองอยู่ค่ะ ไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ จักระแรกจักระรากลงดิน เมื่อคิดถึงการตามหาชายในฝันของเรา เราพบว่าตัวเองอยู่ในหัวของเราในโหมดของเดบบี้ดาวเนอร์หรือไม่ ตัวอย่างเช่น โอ้ เราไม่มีทางหาผู้ชายที่ใช่ได้เลย หรือ เราจะเป็นผู้หญิงที่อยู่กับแมว 50 ตัว เมื่อเราอายุมากขึ้น จักระนี้ช่วยให้เราอยู่ในที่ที่สงบ และมีความตระหนักรู้ในตนเอง พลังงานจะไหลไปตามความสนใจ หากเราเข้าหาความรักด้วยความสำนึกแห่งความสง่างามและผ่อนคลาย ประสบการณ์ของเราจะไหลอย่างสง่างามและง่ายดายด้วยค่ะ จักระที่2จักระศักดิ์สิทธิ์ ค้นหาสถานะแม่เหล็กของเรา จักระนี้มีแนวโน้มที่จะเปิดกว้าง รับพลังงานของผู้อื่น ในขณะที่พลังงานของเรารั่วไหลออกมา มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อย เพราะคนอื่น เพราะเรามีพลังงานในพื้นที่ที่ไม่ใช่ของเรา เมื่อเราดึงดูดหรือค้นพบแสงสว่างในตัวเรา เราต้องการสัมผัสกับตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ต้องสนใจพลังของพ่อกับแม่ มีเทคนิคมากมายที่สามารถปลดปล่อยพลังงานของผู้อื่นในจักระนี้ ดังนั้นคุณจึงสัมผัสได้ 100% กับสิ่งมหัศจรรย์ภายในของเรา ครั้งเดียวที่เราต้องการให้จักระนี้เปิดกว้างคือ ระหว่างมีเซ็กหรืออยู่ในธรรมชาติเพียงอย่างเดียว จักระที่3 โซลาร์เพกซุสจักระ วางหูของเรา นี่คือแหล่งพลังงานของเราในการทำให้ตัวเองดูดี ผ่านการหาเนื้อคู่ ขอเพื่อนสำหรับการตั้งค่าและทำกิจกรรมที่หล่อเลี้ยงเรา ถ้าเรามีความกลัวและวิตกกังวล นั่งอยู่ตรงนั้น เราอาจพบว่าตัวเองกำลังสบายตัวอยู่บนโซฟา เพื่อรอชมบางสิ่งบางอย่าง โดยหวังว่าเนื้อคู่ของเราจะเดินผ่านมาทางประตูอย่างน่าอัศจรรย์ ลองเดินออกไปพบหาเนื้อคู่ของคุณดูอย่างสถานที่ต่างๆ แต่ละสถานที่ก็จะบ่งบอกถึงสิ่งที่คุณเป็น เช่น คุณพบคนที่คุณรักในสวนสาธารณะ แปลว่าเขาก็จะมีลักษณะพลังงานเช่นนั้น ลองดูในสิ่งที่คุณเจอเนื้อคู่ของคุณนะคะว่าคุณพบกับเขาอย่างสถานที่ใด จักระที่ 4 จักระหัวใจ จักระนี้คือการรักตัวเอง ผู้ชายที่เราดึงดูดคือกระจกสะท้อนความรักที่เราคิดว่าเราสมควรได้รับ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ถ้าเราไม่รักตัวเอง มันจะปรากฏในความสัมพันธ์ ซึ่งจะได้คะแนนขายในตลาดของความรัก มันขึ้นอยู่กับเราแล้วที่จะล้างสิ่งที่ค้างคาในใจของเราที่ฉุดรั้งเราจากคุณค่าในตัวเอง เมื่อเราทำเช่นนั้น เราจะสร้างความสัมพันธ์กับการให้คะแนนซื้อในเวลาไม่นาน ดังนั้นจักระนี้บ่งบอกถึงความรัก เราจำเป็นที่จะต้องรักและเคารพศรัทธาในตนเองให้มากพอ จักระที่ 5 จักระบริเวณลำคอ เป็นตัวตนของเรา บางครั้งเราจมอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก และสูญเสียความเป็นตัวเองไปกับการแสวงหาความรัก จักระที่ 5 ช่วยให้เราแสดงออกได้อย่างไม่สะทกสะท้าน เมื่อเรารู้สึกสบายใจในผิวของตัวเอง และแสดงออกให้โลกเห็น เราจะพบผู้ชายที่รักทุกๆอย่างในทุกๆส่วนของเราในสิ่งนั้น รวมถึงนิสัยใจคอ และนิสัยที่จู้จี้จุกจิกของคุณด้วย เขาจะรักคุณทุกอย่าง หากคุณเป็นตัวของตัวเอง จักระที่ 6 จักระตาที่ 3 รู้จักคุณค่าของตัวเอง ระบบความเชื่อที่อยู่ในจักระที่ 6 ก่อให้เกิดความคิดที่ผ่านเข้ามาในจิตใจของเราทุกวัน หากเรามีระบบความเชื่อด้านลบอยู่ในจักระนี้ เช่น เราไม่ดีพอหรือเราจะอยู่คนเดียวตลอดไป เราก็จะมีปัญหาในการหาคนที่ใช่ จักรวาลอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณ ดังนั้นเมื่อคุณสามารถล้างระบบความเชื่อที่น่ารังเกียจเหล่านี้ และเข้าสู่สถานที่ที่ดีได้ คุณก็จะมีแนวโน้มที่จะแสดงความรักที่คุณต้องการ จักระอันสูงสุดคือจักระที่ 7 มงกุฎจักระ แสดงถึงความรักที่เราต้องการ จักระนี้เกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ The Divine เทวดาประจำตัว ญาณบารมีหรือตัวรู้ และความคิดที่ว่าเราแต่ละคนมีอำนาจที่จะแสดงความรักที่เราต้องการ เราพบว่าวิธีปัญหาเกี่ยวกับประวัติความสัมพันธ์ของเราอยู่ในตัวเราเอง ดังนั้นเราจึงเริ่มต้นการเดินทางที่ไม่มีสิ้นสุด เพื่อล้างสิ่งกีดขวางจากจักระที่กล่าวถึงข้างต้น และเปลี่ยนความจริงในความสัมพันธ์ของเราจากแย่ให้กลายเป็นดี สรุปง่ายๆว่าเราเปลี่ยนจากโลกที่มืดมนและน่าเบื่อของการออกเดทกับผู้ชายที่ไม่พร้อมทางอารมณ์และไม่ลงรอยกันมาเป็นการดึงดูดผู้ชายที่มีพลังงานสงบและมีเหตุผล เราสามารถสร้างสายสัมพันธ์ลึกซึ้งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นไปได้และเราก็รักในสิ่งสิ่งนั้นทุกนาทีถ้าเราทำได้เราก็จะพบเจอคนที่ใช่เช่นกัน ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณพบว่าตัวเองกำลังเล่นเพลงที่เกลียดผู้ชายคนใดคนหนึ่งอยู่หรือไม่ชอบผู้หญิงลักษณะนิสัยอย่างไรอยู่ รำพึงถึงผู้ชายที่ไม่ปฏิบัติต่อคุณอย่างดีและเกี่ยวกับความยากลำบากในการหาคนที่ใช่ลองสำรวจภายในดูบ้างคุณสัญญากับตัวคุณเองคุณจะไม่อยากกลับมาอีก ดังนั้นหากคุณรู้ว่าจักระทั้ง7จุดในระดับของความเป็นมนุษย์นี้ให้ความสำคัญกับคุณสำหรับการตามหาคนที่ใช่ ลองฟังคลิปเสียงนี้ดูหลายๆครั้งแล้วนำไปตกวิเคราะห์ดู ครูเองให้ความรู้มากมายเกี่ยวกับญาณบารมีเทวดาประจำตัวและก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่คนโสดหลายๆคนอยากจะมีคู่ครองและประการสำคัญอยากพบเจอคู่บุญบารมีและคู่ที่ใช่ดังนั้นตรวจสอบสนามพลังงานของจักระทั้ง7จุดในตัวเราดูบางครั้งคุณอาจจะเจอคนที่คุณรอคอยในไม่ช้านี้ก็อาจเป็นได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ คนต้องการคู่ก็ต้องหาเนื้อคู่ต่อไปสำหรับใครที่รักชีวิตกับความเป็นอิสระของดวงจิตดวงวิญญาณก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดแล้วคุณก็จะเห็นว่ามีคู่หรือไม่มีคู่นั้นมีความสุขที่แน่นอนถ้าหากหัวใจและจิตวิญญาณของเราตื่นรู้ในทุกๆวินาทีค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ค่ะ